อ่านี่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 อยู่นี่ นี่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 นอนอยู่ในรังนี่แล้ว
ใหญ่ไฟ
สวัสดีนะครับ วันนี้มีเหตุแจ้งเข้ามาว่างูจงอางเข้าบ้าน มันจะเป็นงูจงอางจริงหรือเปล่า หรือเป็นงูอะไร วันนี้บางยาไม่ว่างนะครับ เลยต้องมากับพี่โอเว่น เดี๋ยวเราจะไปเจออะไร รอดูกัน ไปกันเลย โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเจออะไรตามพี่โอเว่นไปเลย
ไปกันเลย อ๋อใหญ่อยู่เลยใช่ไหม
นอนออกไปจากตายตรงกระได
ก็ไก่ใช่ไหม ก็ไก่น่าจะไม่ใช่งูจวนเนาะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เคยเคยเคยมาก
ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
นอนอยู่ตรงนี้เองมือไม่มีซะแล้ว
น่าจะ
นอนพดอยู่ในนั้นนี่ก็ว่ายังเอาเลย
โทษทีเราเข้าไปดูก่อน
จองพื้นเลยดีก็นั่น
อยู่ในนี้เหรอ
เออ
ยังอยู่เลยมั้ยยังดำๆอยู่มั้ย
เดี๋ยว
นู่นขอบมุมนู้นเลยนู่น
จองพื้นเลยดีดี
อ่านี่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 อยู่นี่ นี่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 นอนอยู่ในรังนี่แล้ว
ที่ครับ อ่างูเห่าครับผม
เอาวะ
ครับผม อ่า
ถ้าข้อไก่งูจวนไม่มี
มีใช่ไหม
ครับผม โอเคโอ้ เก็บไปแล้วไข่ไก่กี่ลูกนะ
ฮะ
กินเข้าไปแล้วน่าจะ
ใกล้กลับไปแล้ว
ครับ
ดูด้านหลังเลย
โหลมีไหม
เข้าไม่ได้
ไข่ใหญ่นะ
ไอ้จังเอียดเร่งนะเอียดไว้
เอ้ย ใหญ่นะไฟใหญ่
ใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออไม่ง่ายมันนี่
โอเค
ไว้ที่สว่างสว่างก็ได้ ไว้ด้านนอก
เอ้ย
นี่มือปี
อยากประมาณนี้เอ้ยกลัวกลัว
อ่ะโอเค ตัวนี้เป็นงูเห่าไทยหรือว่างูเห่าหม้อนะครับ ตัวนี้ไม่พ่นพิษครับผม สังเกตสัญลักษณ์ที่แม่เบี้ยเป็นรูปวงกลม
โอ้
แบบนี้จะไม่พ่นพิษนะครับ
หมดหมด
มืดเยี่ย หน้าหน้าท้องน่าจะมีของของอยู่นั่นเนี่ย
ออกมาช่องคนแหละตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
นี่ตัวนี้ออกมาช่องคนแหละ
งูเห่านี้พอมันได้กินมันก็มาอีกใช่ไหม
ใช่ได้กินก็มาอีก แต่ว่านี่งูเห่าตัวผู้ไม่ใช่ตัวเมีย
เอา
อุ้ย
มันกระทบเลย
มึกก็เข้า
หมดหมดหมดหมาก็ตอนนี้
เข้าไป
โอเค วันนี้ สรุปว่าเป็นงูเห่านะครับ ตัวนี้เป็นงูเห่า เป็นงูเห่าไทยหรืองูเห่าหม้อนะครับ
โอเค
ตัวนี้ไม่พ่นพิษนะครับ
โอเคครับผม
วันนี้ภารกิจก็สำเร็จนะครับ คลิปหน้าจะเจออะไร รอลุ้นกัน
เราลุ้นกันเราก็ลุ้นกันโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ